สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เด็กๆก็มาพบกับคุณครูหนิงอีกแล้วนะคะ เด็กๆจำคุณครูหนิงได้ไหมเอ่ย ถ้าจำได้วันนี้คุณครูหนิงนะคะอาจจะมาสอนเรื่องหน้าที่ของส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กัน วันนี้คุณครูหนิงนะคะ มีเพลงมาให้เด็กๆได้ฟัง เดี๋ยวเด็กๆไปฟังเพลงกันก่อนเลยนะคะ
ร่างกายของหนูอยากจะรู้หน้าที่ ร่างกายของหนูอยากจะรู้หน้าที่ ใครบอกทีนั่นคืออะไร นี่ตาของหนูเอาไว้ดูมองได้ นี่ตาของหนูเอาไว้ดูมองได้ หูสองข้างในไว้ฟังคุณครู จมูกของหนูเอาไว้ดมลิ้นไว้ชิม จมูกของหนูเอาไว้ดมลิ้นไว้ชิมฟันสวยน่าดูไว้เคี้ยวอาหาร ร่างกายของหนูอยากจะรู้หน้าที่ ใครบอกทีนั่นคืออะไร นี่ตาของหนูเอาไว้ดูมองได้ นี่ตาของหนูเอาไว้ดูมองได้ หูสองข้างในไว้ฟังคุณครู จมูกของหนูเอาไว้ดมลิ้นไว้ชิม จมูกของหนูเอาไว้ดมลิ้นไว้ชิมฟันสวยน่าดูไว้เคี้ยวอาหาร
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆ เนี่ยได้ไปฟังเพลงที่คุณครูเปิดให้ฟังเมื่อสักครู่นี้ สนุกไหมคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เนี่ยคุณครูอยากจะให้เด็กๆ ลองนึกซิว่าเอ๊ะในเพลงที่คุณครูเปิดให้ฟังเนี่ยมันมีร่างกายอวัยวะอะไรของเราบ้าง และส่วนต่างๆที่มันบอกไปในเพลงเนี่ยมันทำหน้าที่อะไรบ้าง เด็กๆจำได้ไหมคะ ถ้าเด็กๆจำได้หรือจำไม่ได้เนี่ยเดี๋ยววันนี้คุณครูจะมาสอนเด็กๆนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะเอาละค่ะเด็กๆ เราก็จะมาเริ่มจากส่วนนี้ก่อนเลยนะคะ ก็คือส่วนหน้าของเรานะคะ เอ๊ะตรงหน้าบริเวณหน้าของเราเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ในเพลงมันก็จะมีตา หู จมูก แล้วก็ปากนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยว่าตานะคะ มีหน้าที่ในการมองในการดู เราจะเอาไว้ดูมองสิ่งต่างๆนะคะ เราก็จะได้เรียนรู้ได้สัมผัสสิ่งต่างๆที่เรามองเห็นนะคะ เด็กๆ ต่อไปก็จะเป็นจมูกนะคะ จมูกของเรานะคะ เด็กๆก็มีหน้าที่ในการดมกลิ่นต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นอาหาร กลิ่นหอม กลิ่นน้ำหอม กลิ่นเหม็น หรือกลิ่นอะไรต่างๆนะคะ เราสามารถรับรู้กลิ่นด้วยการใช้จมูกดมได้นะคะ เด็กๆ ต่อไปจะเป็นปากของเรานั่นเองค่ะเด็กๆ หน้าที่ของปากนะคะก็คือ ใช้ทานอาหารใช้กินอาหารเข้าไปทางปากนะคะหรือว่าจะเป็นใช้ในการพูดคุยสนทนากับผู้อื่นนะคะเด็กๆเพื่อให้เราพูดรับรู้สิ่งต่างๆได้นะคะหรือว่าสื่อสิ่งต่างๆออกไปให้ผู้อื่นได้รับรู้นะคะเด็กๆต่อไป นี่เลยค่ะเด็กๆนี่คือหูนะคะหูของเราใช้ในการฟังอย่างเช่นฟังเสียงของคุณครูตอนนี้ไงคะฟังเสียงนกเสียงรถเสียงทีวีเสียง โทรศัพท์เสียงคุณพ่อเสียงคุณแม่แบบนี้นะคะเด็กๆต่อไปคุณครูก็จะเพิ่มให้นะคะ ในคลิปเพลงของคุณครูไม่มีแต่ว่าคุณครูก็จะเพิ่มให้นะคะก็คือ มือของเรานะคะมือของเรานั่นก็คือใช้ในการหยิบจับสิ่งของนะคะหยิบอาหารเข้าปากหยิบหนังสือหยิบปากกาดินสอในการจดในการเขียนนะคะเด็กๆต่อไปก็คือแขนของเรานะคะเด็กๆแขนของเราก็ใช้ในการเคลื่อนไหว ร่างกายนะคะในการแกว่งแขนไปมาหรือว่าจะเป็น ยกแขนขึ้นแบบนี้นะคะเด็กๆต่อไปก็จะเป็นขาของเรานะคะขาของเราก็จะใช้เคลื่อนไหวเหมือนกันค่ะใช้ในการยืนใช้ในการวิ่งไปวิ่งมาเราก็ใช้ขาของเราเหมือนกันนะคะเด็กๆต่อไปส่วนสุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆก็จะคือ เท้าของเรานั่นเองค่ะเด็กๆเท้าของเรานะคะมีหน้าที่เอาไว้ยืนบนพื้นค่ะเด็กๆแล้วก็เอาไว้เดินคู่กับขาด้วยนะคะถ้าเราไม่มีเท้าเราก็ไม่สามารถยืนได้นะคะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับสิ่งที่คุณครูได้สอนไปก็จะมีอะไรบ้างคะมีตา มีหู มีจมูกมีปากมีมือมีแขนมีขาแล้วก็มีเท้าใช่ไหมคะเด็กๆเก่งมากเลยค่ะตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะเด็กๆจำได้นะคะเด็กๆอย่าลืมไปทบทวนนะคะว่าสิ่งที่คุณครูสอนไปส่วนต่างๆของอวัยวะร่างกายของเรามีหน้าที่อะไรบ้าง สำหรับคลิปนี้นะคะเด็กๆคุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเด็กๆสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย